สวัสดีค่ะท่านประธานาธิบดี
อืม <laughs> เธอช่วยมากเลยนะชื่ออะไรเหรอ
ดิฉันชื่อว่ากากีค่ะ
อ๋อชื่อกากีเหรอ
ค่ะ ดิฉันเป็นหมอนวด
อยู่ที่ไหนอ่ะแกเป็นหมอนวดอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปอยเปตค่ะ
อ้าว แล้วช่วงนี้ปอยเปตถูก เอฟ สิบหก วางระเบิดแล้ว
คือว่าตอนนี้ฉันตกงานค่ะท่านประธานาธิบดี
อ๋อดีเลยแกตกงานเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยมารับจ้างสืบหาตามที่ท่านบอกอะค่ะ
เออดี ถ้าอย่างนั้นแล้วไหนอีกคนหนึ่งล่ะไหนเรียกมาพบข้าสิ
มาสิ
โอ้ เธอชื่ออะไรอ่ะ
โรเบอิการโรกมอน ปันโตมาลี โซเจตะ อดีตโฆษกกัมพูเชีย
อ๋อนี่อีมาลีเหรอ มึงเนี่ยเป็นไส้ศึกหรือเปล่ามาในบ้านเมืองกู เดี๋ยวกูให้ ญาติพี่น้องกูอิสระจัดการเลย และทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
มอกระตุงนายินยันดากะตูมาเน เยรูบุญรานีอยู่มัว
มันว่าอะไรนะ
อิมาลีบอกว่า มันถูกเนรเทศออกจากกัมพูชาค่ะ แล้วก็ถูกบุญรานีหยุมหัวค่ะท่าน
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็เพราะว่ามันไปดี แอบไปมีความสัมพันธ์กับอังเคิล
<laughs> แสดงว่าข่าวจริงเออกูดีใจที่มึงมาทำงานเพราะมึงอะ fake news สตรอเบอรี่เก่ง เอาล่ะ แล้วมึงยศอะไรที่อยู่กัมพูชา
ปันโต มาลิโซเจตะ
อ๋อ ยศพันโทนี่เงินเดือนเท่าไหร่
ห้าแสนเรียว
ห้าแสนเดียว ไหนเธอช่วยคิดหน่อยอีกากีว่ามันกี่บาทเมืองไทย
อ๋อ ยศแสนเรียวก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทไทยค่ะ
อ๋อมึงได้แค่สี่พันห้าเองหรือ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้ามึงสืบหาชายหนุ่มที่มีปานแดงเป็นรูปราหูจับจานอยู่ที่สวงอกพบเจอ กูจะให้เงินมึงห้าล้านบาท
โอ้เงินไทยเยอะจังเลยนะคะท่านประธาน